สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่กันใน map อ่า map นี้นะคะทุกคนแล้วก็เรามากับไอ้ไขมันนะวันนี้อีกแล้วนะแต่ว่าไอ้ไขมันไปไหนก็ไม่รู้นะทุกคนวันนี้เราเลือกมาเป็นบ้านตุ๊กตานะฮะนั่นเองนะทุกคนคือแบบอยากจะบอกว่าหลอนมากเลยคือบ้านหลังนี้นะคะเขาจะให้เราเก็บอ่าเงินให้ครบประมาณ สามหมื่น เหรียญนะทุกคนแล้วถ้าครบแล้วเนี่ยเราก็จะทำอะไรต่อก็น่าจะได้ออกจากบ้านปะไม่รู้อะทุกคนอุ้ยเหมือนมีการเปิดกุญแจนะแต่เรายังหาไอ้นี่ไม่เจออ๋อนี่ไงเรายังหาบอยไม่เจอเลยอะบอยไปอยู่ไหนอีกวะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหมือนแบบภรรยาเขาตายไปแล้วนะทุกคนเราก็เออทำการเปิดอันนี้ไปนะไอ้บ้าเอ้ยอืมทุกคนไม่อยากมาเจอเลยเนี่ยห้องนอนโอเคเฮ้ยเหมือนมีเสียงอะไรอีกละคนอ่ะมันเปิดว้ายพี่คะอืมเปิดได้ปะปิดอยู่นะจ๊ะอ๋ออันนี้เหมือนเป็นที่ลับเหรอทุกคนเงินครบแล้วนะเอ้ยมีโน้ตด้วยฉันฆ่าภรรยาของฉันเพราะเธอทำให้ฉันบ้าคลั่งเธออยากให้ฉันสร้างตุ๊กตาเพิ่มเติมหนึ่งวันฉันทนไม่ได้และฉันใส่พริกหนูลงในอาหารกลางวันของเธอและทำนางแบบจากเธออ๋อก็คือแบบเหมือนภรรยาเขาเนี่ยจะชอบทำนางแบบปะแล้วทีเนี้ยเขาทนไม่ได้แล้วแบบเหมือนสามีเขาอะเป็นคนทำอะไรวะทำหุ่นอะทำหุ่นไอเนี่ยให้แล้วทีนี้แบบมันเยอะเกินไปนะแล้วพันเอ้ยไม่ใช่แล้วสามีเขาทนไม่ไหวเขาก็เลยฆ่าเลยอะนั่นคือการจบนะแล้วก็เหมือนไอ้ภาพเมื่อกี้ทุกคนไอ้ภาพที่มันจัมป์สแกร์แล้วเมื่อกี้เออเหมือนจะเป็นภาพตัดภาพอะไรวะภาพภาพย้อนหลังอะค่ะอันนี้ก็คืออย่าหันหลังให้พวกเขานะคะเออนั่นแหละก็คือถ้าเราหันหลังไปใช่ปะเราก็จะเจอหุ่นเว้ยทุกคนนั่นแหละแต่ว่าตอนนั้นนะคะเราไม่ได้อัดเออคือคิดว่าอัดอยู่ไงแล้วตรงนี้ก็แบบเหมือนมีกุญแจนะฮะแล้วก็เหมือนมีอะไรคานมาด้วยนั่นแหละทุกคนสิ่งที่เราเจอมาแล้วไฟมันก็จะติดติดดับดับแล้วตอนนี้มันก็ดับไปแล้วนะหืมไปไหนดีจ๊ะชั้นใต้ดินนะทุกคนอันนี้ก็เป็นโน้ตว้ายมาทำไมขอโทษฉันที่รักตอนนี้ฉันตระหนักว่าฉันทำผิดพลาดครั้งใหญ่ใครก็ตามที่อ่านจดหมายนี้ฉันต้องการสารภาพในสิ่งที่ฉันทำโอเคคือบอยไปห้องใต้ดินมานะคะทุกคนแบบมันก็ค่อนข้างเออว้าวไอ้บ้าคานมาแล้วก็หายไปอ่ะโอ้ คานมาสองรอบเหรอ บ้าไปปะ ไหนมันมีอะไร อืม no can feel walking on me กระผมใจตาโพ นี่ไง ฉันว่าละ เฮ้ยเนาะ อ่ะทำไมให้ฉันทำอะไร หาฟิว ฟิวเหรอ ทุกคนนี่ฟิวเรา แล้วทำไมมันค้างอีกละ ไป ไอ้นี่ก็เก็บแต่เงินเนาะ มันจะมีอะไรคานมาอีกปะ ปะปะปะไปเก็บไปอะไรกัน ทำไมต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วย เว้ย อะไรอะ วาย วาย หากุญแจ กุญแจอะไรอีกอะ หาหมดแล้วนะ โอ้ย ดีปะ มันอยู่เนี่ยทุกคน คือแบบเราไปดู TikTok มาเขาให้เรากดตรงนี้นะฮะ แล้วไฟมันก็จะดับแล้วเราก็สามารถหยิบกุญแจได้นะ นี่ทุกคน อ้าว เหมือนมีเสียงอะไรอีกแล้วว่ะปะ เราไป อ่า ปลดล็อกไอ้นี่กัน ห้องไหนวะ ทุกคนเราปลดล็อกได้แล้ว อะไรวะ โอ้ยไอ้บ้า ให้มาเอาเงินเนี่ยนะ มีอีกปะ ชั้นใต้ดิน เฮ้ยเหมือนมีทางออกตรงชั้นใต้ดินทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปตรงชั้นใต้ดินดีกว่าปะปะปะ นี่นะคะเราก็เข้าไปตรงนี้เลย อ้าว อืม กดตรงไหนวะ หาตรงนี้ เฮ้ย ทุกคนเราเจอแล้ว ไอ้บ้ากว่าจะหาเจอ ฉันคิดว่าตรงนู้น ว้าว มิติใหม่มามามา เจอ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 จะเจออะไรปะ ไม่กล้าเข้าว่ะ เฮ้ย ฉันไม่กล้าเข้าอ่ะ ทุกคน สวัสดีครับผมแจ็คแปโพเอาอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงด้วยโพลงบัตรเอาเอาอยากก่อนงานบวชปฏิดึงเข้ามารับกูหนึ่งหนึ่งหกเก้าก็มารับกูเด้อ โอ้ย ว้ายว้ายว้าย ไอ้บ้าทุกคน แล้วฉันจะไปเดินฉันฉันจะเดินไปหามันทำไมอ่ะ โอ้ยทุกคนไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ทุกคนฉันหาทางออกไม่เจอ ทุกคน ช่วยฉันด้วยหาทางออกไม่เจอ อ้าวทางตันซวยแล้วอ่ะทีเนี้ย ไอ้ชิบหายทางตัน มันไม่เห็นเราทุกคน มันไม่เห็นเราไม่เป็นไร มันไปทางนู้นน่ะ <laughs> มันไปทางนู้นทุกคนเสร็จเราแล้วทางนี้มันอะไรทางอะไรวะทางตันแน่เลยทางตัน โอ้ยทางตันเว้ย ทุกคนทางตันนะทางตัน เฮ้ยเจอแล้วทุกคนเจอแล้ว เจอทางออกแล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยออกได้แล้วเว้ย ทุกคนเราออกได้แล้ว